เมนูยำถั่วพูกุ้ง อร่อยแซ่บรสกลมกล่อม เจ๊มาแจกสูตรแบบง่ายๆกันค่ะ ทานคู่กับไข่ต้มคือเข้ากันมาก พร้อมแล้วมาจดสูตรกันจ้ะ เราจะเริ่มจากการหั่นขั้วของถั่วพูออก จากนั้นหั่นให้เป็นท่อนขนาดตามชอบ ซอยหอมแขก หั่นมะนาวให้เป็นซีกเตรียมไว้ก่อนนะ ต่อมาลวกถั่วพูกันค่ะ เทน้ำลงในหม้อ ใส่เกลือเล็กน้อย ตั้งให้น้ำเดือดสักครู่ ใส่ถั่วพูลงไปลวกเลยจ้ะ ลวกให้ถั่วพูเนี่ยพอนิ่มนะ สัก หนึ่งถึงสอง นาที ลวกกุ้งให้พอสุก พร้อมแล้วมาเริ่มยำกันเลยจ้ะ นำน้ำตาลปี๊บใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำปลา มะนาว จากนั้นคนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันดี พริกเผา คนอีกสักหนึ่งให้มันยั่วน้ำลายไปเลยจ้า ใส่หมูสับ นมข้นจืด ถั่วลิสง คนอีกรอบให้เข้ากันดี ตามด้วยถั่วพู หอมแขก กุ้ง มะพร้าวคั่ว หอมเจียว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกรอบเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูยำถั่วพูกุ้ง ปรุงด้วยน้ำยำรสแซ่บแบบกลมกล่อม ที่ไม่เผ็ดมากจนเกินไป ทำขายหรือทำทานก็คือเลิศอย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อกันด้วยนะ
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ